Pattern ของ Celtic Cross ไปแล้ว คราวนี้ พอเราพูดเรื่องราวไปแล้วเนี่ย ตัว Celtic Cross เนี่ยจริงๆอ่ะถามได้ทุกเรื่องนะครับ ถามได้ทุกเรื่อง คราวนี้เรามาดูอ่าถ้าเป็นในเรื่องของการงานเราจะดูตรงไหน ก็สถานการณ์ปัจจุบันนะครับไพ่ทุกใบเป็นการตอบเรื่องของการงาน การเงิน ความรักสุขภาพด้วยนะครับเอ่อถ้าเกิดว่าสถานการณ์ตอนนี้ถ้าถามเรื่องการงานเราก็จะดูใบที่หนึ่งที่สองแล้วก็ใบที่สี่ ที่ติดกันเนี่ย สามใบนะครับการงานตอนนี้มันเป็นยังไงล่ะอ่าคุณหมอแบบว่าเอ่อการงานตอนนี้มันมีปัญหามากมันจะแก้ไขปัญหายังไงอ่ะเราก็จะให้คำทำนายคำแนะนำว่าตอนนี้เหมือนคุณเนี่ย ยึดใบที่หนึ่งเป็นใบหลักก่อนก็คือตัวของเขาเองสถานการณ์เจอกับเหตุการณ์แบบไหนนั่นแปลว่า สิ่งที่เขาเจอตอนนี้ก็คือเหมือนช่วงเวลาที่จะต้องปรับตัวมากพอสมควรเลยช่วงเวลาของการพยายามหาจุดสมดุลของชีวิตให้มันมากขึ้นนะครับมีสิ่งต่างๆที่คนอื่นนำเรื่องเดือดร้อนมาให้มีการใช้จ่ายอืมเนี่ยใบที่สี่เนี่ยการใช้จ่ายที่ไม่จำเป็น เราจะเห็นว่าเป็นไพ่เด็กถือเงินนั่นหมายถึงว่าเด็กใช้จ่ายโดยไม่ได้ใช้เหตุผลบางอย่างมีการใช้จ่ายโดยที่ คุณอาจจะคิดว่าแบบเอ้ยคนเนี่ยใช้เพื่อการงานแต่จริงๆมันไม่ได้จำเป็นที่จะต้องใช้ อืมทำให้เงินรั่วไหล ในตรงนี้ได้นะครับอันนี้ก็คือในเรื่องของการงานแล้วก็ตอนนี้ก็คือเหมือนกับสิ่งที่คุณทำไปอาจจะเสียแรงฟรี เห็นไหมไพ่ใบที่สอง ห้า ห้าเหรียญ อ่ะไพ่ใบนั้นอาจจะเป็นแนวที่จะเหมือนกับว่าเอ่อคนอื่นนำเรื่องเดือดร้อนมาให้ในเรื่องของการงานคืออะไรเช่นหมายถึงว่าเราจะเสียแรงฟรีเราจะต้องไปช่วยเขาแก้ปัญหาโดยที่มันไม่ใช่เรื่องของเราเลยอะไรประมาณนั้นนะครับอันนี้คือเรื่องของการงานถ้าถามเรื่องของการเงินเรื่องของการเงินก็ดูไพ่ใบที่หนึ่งที่สองที่สี่ ตรงเนี้ยเหมือนกัน นะครับตำแหน่งเนี้ยเหมือนกันแต่เราจะต้องแปลงแปลให้เป็นเรื่องของการเงินตอนนี้การเงินก็คือการเงินค่อนข้างหมุนค่อนข้างมีเรื่องของการใช้จ่ายเยอะรายจ่ายมากกว่ารายได้แล้วก็ต้องหา แนวโน้มเป็นยังไงแนวโน้มคือคือเหมือนเราจะมีเงินกู้เข้ามาเห็นไหมครับใบที่ สามกับใบที่สิบ ใบที่สามกับใบที่สิบข้างบนเนาะก็คือจะเห็นว่าเดี๋ยวจะมีเงินกู้หยิบยื่นมาให้ อ่า ใบเดวิลนั่นคือการพันธะเป็นหนี้ นั่นหมายถึงว่าสิ่งที่หยิบยื่นมาให้มีโอกาส หยิบยื่นมาเพื่อที่จะผ่อนคลายสถานการณ์บางสิ่งบางอย่าง เกิดขึ้นก่อนอ่าที่เข้ามาช่วยก่อนแต่ แต่ ดูใบที่อ่าใบที่เท่าไหร่เนี่ยหนึ่งสองสาม หก นับไม่ถูกใบที่หก ดูใบที่หกนี่มันดูเหมือนป่วยๆใช่ไหมนั่นหมายถึงว่า คุณอาจจะรู้สึกผ่อนคลายขึ้นมานิดนึงแต่ว่ามันเหมือนกับแบกภาระเพิ่มขึ้นนะอ่าคุณไหวไหมล่ะอืมมันเหมือนจะมีโอกาสเข้ามาให้ให้ผ่อนคลายแต่ว่าคุณก็จะต้องแบกรับหนี้มากขึ้นเกิดความทุกข์ใจในอนาคตมากขึ้นนะอืมอันนี้อาจจะมีเรื่องของการเงินตรงนี้มาผ่อนคลายนะอืมเอ่อคราวนี้ถ้าถาม อีกแล้วความรักล่ะครับคุณหมอความรักเราจะดูยังไงความรักจริงๆก็ดูตำแหน่งนี้เหมือนกันตำแหน่งเดียวกันเพราะว่าเอ่อมันเป็นสิ่งที่ติดกับเรานะครับสิ่งที่ติดกับเราแต่เราจะต้องแปลเป็นเรื่องของความรัก อ่าแปลเป็นเรื่องของความรักความรักยังไงล่ะตอนนี้ก็คือเหมือนความรักอะเหมือนเขาไม่ค่อยเข้าใจความรู้สึกของเราเลยตอนนี้เราต้องเหมือนกับพยายาม ปรับตัวกับความรู้สึกต่างๆเราจะเห็นว่าซ้ายขวาเนี่ยมันเหมือนกับเอาเรื่องทุกข์ใจมาให้ความเรื่องทุกข์ใจมาให้ดูสิด้านด้านใบที่สี่อ่ะใบที่สี่เป็นรูปเด็กนั่นหมายถึงว่างองแงเอาแต่ใจตัวเองมากเลยนะไม่ค่อยเข้าใจเราเลยมันหมายความว่าเราต้องเอา เอาใจเราไปใส่ใจเขามากกว่าที่เขาเอาใจเขามาใส่ใจเรา เราเหมือนต้องตามใจเขามาก ตอนนี้ถึงแม้ว่าเรามีความทุกข์ใจอยู่แต่เราก็ไม่สามารถที่จะทำตามใจตัวเองได้มากนักเราต้องแบบคอยตามเขาอะเห็นไหมใบที่สองอะอืมนะแล้วก็กลายเป็นว่า เราต้องพยายามหาหาจุดสมดุลของตัวเองดูใบที่หนึ่งนะครับใบที่หนึ่งเนี่ยคือเราต้องพยายามแบบหาเอ้ยทำไงให้ลงตัวทำไงให้ความรักมันโอเคขึ้นมันดีขึ้น เนาะแล้ว ในอนาคตจะเป็นยังไงล่ะในอนาคตก็คือดูแถวบนดูแถวบนดูใบที่สามนะดูใบที่สามก็คือเหมือนความรักก็จะเริ่มดีขึ้น หน่อยนึง <laughs> เหมือนจะดีขึ้นหน่อยแต่ก็ยังงองแงอยู่แหละเห็นไหมครับว่าล้อมรอบด้วยไพ่เดวิลกับไพ่ สี่ดาบ หมายถึงว่าตัวของเขาเนี่ยก็คือดีขึ้นนะแต่ว่า ก็อึดอัดใจแหละอืม มันก็ค่อนข้างค่อนข้างจะดื้อเอ่อจะต้องตามตื้อตามง้อตาม เอาใจเขาเยอะ เอ่อก็อาจจะทำให้เราเหนื่อยท้อแท้พอสมควรก็คือในอีกประมาณ ห้าถึงหก เดือนดูใบที่หกนะใบที่หก ห้าถึงหก เดือนน่ะคือเหมือนกับเราเริ่มหมดกำลังใจหมดความ ด้วยปัจจัยหลายๆอย่างรอบๆตัวเนาะมันทำให้เรารู้สึกแบบเออหมดใจ ท้อแท้เหลือเกินเนาะไม่ไม่ได้รับการเติมกำลังใจที่ดีเลย อ่า ก็มันอาจจะทำให้เรารู้สึกแบบ หมดแรงในหลายๆอย่างเกิดขึ้นนะครับอ่าคราวนี้เนี่ย แล้ว แล้ว ความสัมพันธ์มันจะเป็นไปในทางที่ดีไหมล่ะอ่าแล้วถ้าเป็นอย่างเงี้ยมันจะโอเคไหมเรามาดูตรงนี้ก่อนนะครับดูใบที่แปดใบที่แปด จะเห็นว่าเป็นไพ่สองถ้วยสองถ้วยหมายถึงว่าคนอื่นเขามองว่าดีเขามองว่าแบบเข้ากันได้มองดูดีเลยมองดูดีดูดีดูดีนะครับมองว่าแบบเออแบบเอาใจ take care ต่างๆความรู้สึกของเราใบที่เก้าความรู้สึกของเรานะครับจริงๆเราก็มีความสุขดีนะ กับการที่จะมีครอบครัวที่สมบูรณ์แบบนี้ แต่ใบที่สิบเห็นไหมครับไพ่ Devil Devil เนี่ยก็คือหมายถึงว่าตัวเราก็อาจจะแบบ เอ่อ ตัวเราก็แบบ มันทุกข์อ่ะ มันทุกข์อะจ้ะ <laughs> มันเหมือนปัญหามันไม่จบไม่สิ้นนะครับ ปัญหามันไม่จบอ่ะมันแบบยังยังเป็นอยู่อย่างเงี้ยมันแบบโอ๊ยอึดอัดใจมันไม่เคลียร์เออทุกอย่างมันยังแบบ เป็นอารมณ์ที่ผูกมัดเราให้ไม่หลุดออกจากนี้เราจะปล่อยก็ไม่ปล่อยเพราะเราเห็นไหมมัดคอ คล้องคอไว้ก็คือเราจะไม่ปล่อยจากความทุกข์จากความเนี้ยเราอยากให้ให้ครอบครัวมันสมบูรณ์เราก็เลยจะไม่ไม่ปล่อยใดๆเข้าไปมันเก็บความทุกข์ไว้ในใจคนเดียวนะครับอันนี้มันก็เป็นความสุขของเราอ่ะถ้ามองด้านด้านอ่าใบที่สาม อ่าใบที่สามนะครับติดกับเดวิลหมายถึงว่าแม้ว่าเราจะอยู่ในภาวะอึดอัดแบบนี้แต่มันก็เป็นความสุข เคยเห็นไหมคนที่แบบประมาณว่า เอ่อ คือฉันยอมเจ็บกับความทุกข์นะอะไรอย่างเงี้ย สถานการณ์มันอาจจะไม่เคลียร์แต่ว่าฉันก็ยอมมีความสุขกับกับความทุกข์ที่มันเกิดขึ้นอยู่ อ่าเป็นลักษณะนี้นะครับก็ ก็จะไปว่าอ่าอันนี้เปลี่ยนเรื่องนะก็คือจะไปว่าเขาผิดไม่ได้นะครับจะไปว่าเขาผิดไม่ได้เนาะบางคนอ่ะเราเกิดมาจากร้อยพ่อพันแม่เนาะครับเรา มีประสบการณ์ในชีวิตที่มีความแตกต่างกันบางคนเขาก็อยากที่จะทำให้ครอบครัวนั้นสมบูรณ์โดยที่แบบเราจะไม่แยกจากกันเราจะไม่ ไม่ไปไหนอืมเราจะยอมอดทน ไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้นอ่า ก็ไม่ได้ผิดนะเขาเขารู้สึกแบบนั้นเออแต่ว่าสิ่งที่เรา ความเป็นหมอดูเนาะเราก็จะต้องให้กำลังใจเขานะครับเออก็มันเกิดเหตุการณ์แบบนี้ขึ้นคุณลองเลือกวิธีการของคุณเองในการจัดการบลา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 อะไรแบบไหนหาจุดสมดุลของชีวิตเหตุการณ์มันเกิดแบบนี้เราจะช่วยเขาแบบไหนได้บ้างอะไรเงี้ยครับก็แล้วการเลือกวิถีชีวิตเป็นการเลือกเส้นทางของเขาเองหมอดูจะไม่ตัดสินในเรื่องควรจะอยู่ควรจะแยกนะครับเอ่อ ทุกคนมีกรรมของตัวเอง การที่เขาจะอยู่ก็เป็นเรื่องที่เขายังมีบุญสัมพันธ์มีกรรมสัมพันธ์ร่วมกันกับคนคนนั้นกันอยู่เขาก็อยู่กันไปนะครับเราก็แค่บอกเอ่อสิ่งที่เกิดขึ้นหรือเขาจะแยกก็เป็นการตัดสินใจของเขานะครับเราจะไม่ฟันธงว่าอ่าอย่างเช่นสมมติว่าถ้ามีคำถามอย่างเงี้ยเออแล้วถ้าเขาแบบเนี้ยมันเป็นอย่างเงี้ยแล้วเราจะเขาใช้ใช่คู่ชีวิตของหนูไหมคะ เขาใช้คู่ของหนูไหม อันเนี้ยเป็นสิ่งที่ไม่ไม่ควรจะไปตัดสินให้เขานะครับทุกคนมีเวลาจำกัดที่มาร่วมกันมาเจอกันมีบุญสัมพันธ์ร่วมกันณขณะหนึ่งมาร่วมกันแล้วเขาจะสร้างสิ่งที่ดีร่วมกันต่อไหมแค่ไหน อันนั้นเป็นเรื่องของเขาถ้าเขาจะ สร้างบุญที่ดีต่อกันเขาใส่ใจเทคแคร์กันเข้าใจกันเอื้อเฟื้อเผื่อแผ่เกื้อกูลกันที่ดีนั่นก็เป็นเรื่องที่ดีของเขาที่จะทำให้บุญกุศลของเขายาวนานขึ้นในการอยู่ด้วยกันแต่ถ้าเขามาแล้วมาทำร้ายกันมาเอาแต่ใจมาใช้คำไม่ดีใส่กันก็เป็นการบั่นทอนนะครับเอ่อมันไม่มีใครที่เกิดมาแล้วเป็นคู่กันนะเอาจริงๆนะในอันนี้คือเรื่องจริงก็คือไม่มีใครเกิดมาเป็นคู่กันเราจะมีบุญสัมพันธ์ร่วมกันแค่บางแค่บางช่วงเวลา เท่านั้นพอหมดบุญก็จะต้องแยกกันการที่จะเป็นคู่กันได้ก็คือมีบุญมาเจอกันแล้วแล้วสร้างบุญใหม่ผูกกันอีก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 เหมือนเป็นเงื่อนต่อๆกันไปเรื่อยๆอืม มันก็จะไปได้ยาวอันนี้ก็คือจะต้องแนะนำเขาในลักษณะนี้นะครับเอ่อไม่มีนะไม่มีแบบว่าคนนี้ใช้ใช่คู่หนูแล้วหนูจะทำชั่วทำเลวใส่เขายังไงก็ได้หนูจะนอกใจก็ได้เพราะว่าคนนี้เป็นคู่ของหนูเพราะฉะนั้น หนูจะ เฉดหัวด่าเช้าด่าเย็นยังไงเขาก็จะไม่ไปจากหนูอย่างนี้ไม่เอานะอย่างนี้ไม่มีเป็นเราเราก็ไม่ทนปะเออนะครับอ่า อ่ะกลับมา <laughs> กลับมาที่ไพ่กลับมาที่ไพ่เนาะเอ่อ การงานแล้วการเงินแล้วความรักอ่ะคราวคราวนี้สุขภาพสุขภาพก็คล้ายๆกันสุขภาพก็คล้ายๆกันก็คือดูจากดูจากส่วนประกอบของไพ่ต่างๆนะครับว่าสิ่งที่เขาเจอตอนนี้คืออะไรคืออะไรก็คือถ้าเกิดว่าเป็น ไพ่ในส่วนบนส่วนบนก็คือเกี่ยวข้องกับส่วนบนของร่างกายส่วนกลางก็คือช่องช่องท้องลงมาส่วนล่างก็คือส่วนตั้งแต่เอวลงไปนะครับก็เป็นคำทำนายที่จะใช้ได้นะครับจากอ่า อ่าจะใช้ แกนกลางของร่างกายเป็นตัววัดก็ได้ก็คือถ้าเป็นใบที่หนึ่งก็คือส่วนกลางของร่างกายถูกไหมใบที่สามก็คือส่วนบน ใบที่สามนะแล้วก็ใบที่เอ่ออะไรอ่ะ ห้า หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า เออใบที่ห้าก็คือส่วนล่างนะแล้วก็ ใบที่สอง ให้เราเหมือนนอนนอนหงายนอนหงายลงไป ทับไพ่นะนอนหงายลงไปใบที่สองก็คือส่วนขวาของร่างกายแล้วก็ใบที่สี่คือส่วนซ้ายของร่างกายเหมือนนอนหงายลงไปทับ อ่ะเรามองเรามองไปอย่างนี้ใช่ไหมแต่ว่าเวลาเปรียบเทียบอะให้เหมือนนอนหงายลงไปทับที่ไพ่อย่างเงี้ยอ่าก็คือเป็นการทำนายในส่วนต่างๆของร่างกาย นะจ๊ะ ลองฝึกดูนะครับฝึกไปเรื่อยๆเดี๋ยวก็คล่องเนาะไม่ได้ยากเกินไป แล้วก็โยงทั้งสิบเรื่อง เอ้ยโยงทั้งสิบใบเป็นหนึ่งเรื่องให้ได้นะ